พระเครื่องนะครับจะมีความแท้เก่าถึงยุคหรือไม่นะครับเปรียบเสมือนนะครับวัตถุโบราณนะครับนักวิทยาศาสตร์นะครับเวลาจะตรวจหาวัตถุโบราณก็ต้องหาอายุของวัตถุให้ได้นะครับว่าสร้างมากี่ปีอายุมีกี่ร้อยปีนะครับถึงจะรู้ว่าเป็นวัตถุโบราณจริงหรือไม่นะครับ สร้างในสมัยใดนะครับ พระเครื่องก็เหมือนกันนะครับก็ไม่แตกต่างกันนะครับพระเครื่องนะครับในในทางที่ ใน ในในทางแนวเดียวกันนะครับการที่เราจะหาอายุของพระเครื่องนะครับ เราใช้สายตาดูนะครับจุดสังเกตนะครับเราสังเกตอย่างไรนะครับให้สังเกตที่เนื้อโลหะนะครับโลหะเก่านะครับ ที่ว่าสร้างมานานแล้วนะครับเนื้อโลหะก็จะแห้งหยาบนะครับอันนี้คือเป็นจุดที่ว่าทำให้เรารู้ว่าเนื้อนี้คือสร้าง พระปิตานี่คือสร้างมานานแล้วก็ดูตรงที่เนื้อนะครับเนื้อจะมีความแห้งหยาบนะครับแล้วก็มีลักษณะของตามซอกตามซอกส่วนลึกนะครับจะมีความแห้งนะครับส่วนเนื้อนี่มองเมื่อเราซูมลงไปนะครับจะมีลักษณะของหยาบนะครับ เมื่อคุณ รู้อายุพระนะครับพระเครื่องนะครับการรู้อายุพระนะครับทำให้เรารู้ว่าพระนี้ เป็นของแท้หรือไม่นะครับไม่ใช่พิมพ์ทรงนะครับ เปรียบเสมือนนะครับยกตัวอย่างนะครับเมื่อคุณเมื่อเมื่อมีคนสองคนนะครับ เมื่อมีคนสองคนนะครับคนแก่นะครับ คนแก่นะครับกับอีกคนหนึ่งนะครับยังหนุ่มยังสาวอยู่นะครับอายุยังน้อยนะครับ เมื่อคนสองเมื่อมีคนมาบอกนะครับ คนแก่เมื่อมีคนมาบอกคุณว่านะครับคนแก่ เป็นลูกของคนหนุ่มคนหนุ่มสาวคุณจะเชื่อไหมอันนี้ถ้าเกิดคุณรู้อายุเนี่ยคุณเห็นปุ๊บคนอย่างคนนี่คนรู้เลยแหละ ว่าถ้าเป็นคนแก่เนี่ยจะเป็นลูกของคนหนุ่มสาวเนี่ยเป็นไปไม่ได้ถูกไหม อ่าเพราะว่าคุณรู้อายุของคนแก่พอคุณเห็นปุ๊บนี่ก็นี่คนแก่ใครมาพูดว่าเป็นลูกของคนหนุ่มสาวเนี่ยอ่าคนนั้นแสดงว่าเป็นคนโกหกใช่ไหมคุณก็จะรู้ว่าเขาโกหกคุณใช่ไหมมันก็เหมือนกับการดูพระเครื่องนะครับ การดูพระเครื่องนะครับถ้าเกิดคุณรู้อายุของพระนะครับโดยหลักการแบบคายความชื้นอย่างที่ผมว่านี้นะครับเนื้อโลหะที่คายความชื้นแล้วแห้งแบบนี้นะครับมันต้องผ่านกาลเวลาเป็นร้อยปีนะครับเมื่อคุณรู้แล้วว่าพระอายุนี่เป็นร้อยปีแน่นอนนะครับแล้วถ้าเกิดมีคนมาบอกคุณว่านี่คือผิดพิมพ์นะครับ ผิดพิมพ์สาเหตุที่เก๊เพราะว่าผิดพิมพ์นะครับถ้าแห้งแบบนี้ผิดพิมพ์แล้วแล้วถ้าเกิดที่ถูกพิมพ์แล้วมันฉ่ำมันวาวนั่นคือฉ่ำมันวาวนั่นคือของเก๊แน่นอนนะครับไอไอเรื่องพิมพ์ทรงนะครับเป็นการที่อุปโลกขึ้นมาแล้วเล่นหาในวงการนะครับคือผมพยายามจะบอกคุณทุกคลิป ทุกคลิปนะครับว่าพิมพ์ทรงนี่มันทำให้คุณเขวได้จริงนะครับและทำให้คุณคิดว่าพิมพ์ทรงแบบนั้นที่มีนะเป็นของแท้ได้เพราะจาก จำนวนคนที่ จำนวนคนที่ฝั่งฝั่งที่คิดว่าตำหนิพิมพ์นี่มาอันดับแรกนะครับ เมื่อคนจำนวนที่เยอะนะครับเมื่อเห็นพิมพ์ทรงนะครับแล้วก็หรือว่านิยมนะครับในพิมพ์ทรงนั้นๆนะครับเขาก็จะบอกว่าลักษณะแบบนั้นเป็นลักษณะของพระแท้นะครับทำให้คุณเขวได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเข้าใจเรื่องเนื้อหาของพระเครื่องนะครับคุณเข้าใจว่าการที่ทำการที่พระองค์องค์หนึ่งนะครับจะแห้งได้นะครับมันต้องผ่านกาลเวลาเป็นร้อยปีนะครับคุณก็คุณก็จะเข้าใจนะครับว่าพระนี่มีอายุนะครับ เมื่อคุณรู้อายุพระนะครับอ่าก็เหมือนกับคุณดูคนแก่กับคนหนุ่มคนสาวนะครับเมื่อมีคนมาบอกคุณนะครับว่าคนแก่นี่เป็นลูกของคนหนุ่มสาวคุณก็จะคุณก็จะตอบได้ทันทีว่าคนคนนั้นโกหกคุณถูกไหมครับอันนี้คือผมยกตัวอย่างให้คุณมองเห็นมองเห็นภาพนะครับว่าเนื้อหาของพระนะครับสามารถบอกอายุพระได้จริงนะครับพิมพ์ทรงนี่บอกไม่ได้นะครับพิมพ์ทรงนี่เป็นการอุปโลกนะครับแล้วก็ใช้จำนวนคนนะครับเข้ามาครับสร้างปริมาณจำนวนคนเพื่อให้เกิดความนิยมในในพิมพ์ทรงนั้นๆนะครับทำให้พระที่ไม่ใช่นี่ทำให้เกิดกลายเป็นกลายเป็นพระใช่และแท้ได้นะครับเพราะจำนวนคนนะครับแต่ในหลักการความเป็นจริงนะครับสิ่งสิ่งที่ทำให้คุณรู้ได้คืออายุของพระนะครับว่าพระนี่แท้หรือไม่คุณต้องดูจากเนื้อหาเท่านั้นนะครับว่าพระนี่แท้หรือไม่นะครับก็โดยดูสังเกตจากเนื้อหาที่มีความแห้งเก่า และการซื้อโชว์นะครับหลายท่านนะครับอาจจะค้างแคงใจนะครับว่า เขาซื้อจริงไหมเขาซื้อเพื่ออะไรนะครับผมมีคำตอบนะครับให้คุณดูคลิปนี้นะครับท่านท่านหนึ่งนะครับเป็นนักสะสมพระเครื่องนะครับถือว่าเป็นเซียนรุ่นใหญ่นะครับ ท่านท่านสะสมพระนะครับมาตั้งแต่ช่วงท่านเป็นหนุ่มๆนะครับสะสม พระเครื่องมากมายนะครับในในประเทศไทยนะครับ พระเก่าพระแท้นะครับมีหมดนะครับ มีทั้งเนื้อเนื้อดินชินผงนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ให้คุณให้คุณดูนะครับให้ดูให้ให้คุณดูคลิปนี้นะครับ อันนี้คือคนที่สะสมพระนะครับ มีพระเยอะแยะมากมายนะครับท่านในสมัยก่อนนะครับ ท่านก็ได้ชื่อว่าท่านนี่คือเป็นเป็นบุคคลที่ซื้อพระนี่ให้ราคาแพงมากนะครับ แล้วท่านก็คือชอบพระเครื่องมากนะครับ สะสมพระเครื่องนะครับแล้วท่านก็ตะเวนซื้อ พระแท้นะครับทั่วประเทศไทยนะครับแต่แต่ท่านนี่เขาก็ไม่เขาก็ไม่เคยที่จะ ถ่ายทอดถ่ายทอดสดให้ใครดูนะครับไม่ว่าจะเป็นลงคลิปซื้อพระเครื่องกับใครที่ไหนนะครับจังหวัดอะไรนะครับเขาไม่เคยจะ จะถ่ายให้ดูนะครับว่าซื้อพระเครื่องจากใครราคาเท่าไหร่นะครับอันนี้คือนักสะสมนะครับ นี่คือนักสะสมที่อยากได้พระจริงๆนะครับไม่เกี่ยวกับการปั่นปลุกกระแสนะครับ อ่า ไม่เกี่ยวนะครับแล้วก็ พระเครื่องของท่านนะครับ พระเครื่องของท่านนี่ในวงการยอมรับนะครับ อ่าเป็นของแท้ส่วนใหญ่ที่อยู่กับท่านนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับในอดีตนะครับบุคคลสำคัญนะครับก็เคยไปนั่งดูพระส่องพระนะครับเคยเข้าไปดูพระที่ท่านสะสมด้วยนะครับท่านดูเอาเองแล้วกันนะครับว่ามีใครบ้างนะครับ อ่า อ่าคุณเห็นไหม คุณเห็นพระเครื่องที่เขาสะสมไหมอ่าคุณเห็น อ่าคนคนบุคคลสำคัญในอดีตไหมครับที่เขาเข้าไปเข้าไปดูพระเครื่องที่อ่ากำนันท่านนี้นะครับท่านสะสมไว้ อ่าพระเครื่องนะครับ อ่าคุณเห็นไหม อ่าเสร็จแล้วนะครับคุณผมมาถามคุณนะครับ อ่าพระแท้นะครับที่อยู่กับบุคคลอยู่กับคนลักษณะแบบนี้นะครับในประเทศไทยมีเยอะนะครับแต่ท่านนี้นะครับเป็นอ่าท่านคือออกรายการออกรายการหลายรายการนะครับแล้วก็เป็น อ่าคือเห็นนะครับเห็นเห็นคือให้คุณเห็นเห็นเลยนะครับว่านี่คือบุคคลแบบนี้ที่สะสมพระเครื่องแบบนี้ มีตัวตนจริงนะครับและมีอยู่จริงนะครับพระเครื่องแท้ๆก็มีอยู่จริงนะครับที่อยู่กับบุคคลที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ อ่าคุณฟังนะครับ แต่ ทำไมเขาจึงไม่ไปซื้อครับ อ่าคนที่แสดงการซื้อโชว์นะครับซื้อพระเครื่องโชว์นะครับ ทำไมไม่ไปซื้อกับบุคคลเหล่านี้ครับ คุณตอบได้ไหม อ่าพระเครื่องพระเครื่องนี้แท้แน่นอนนะครับเขาซื้อมานี่บางองค์นี่เป็นหลายล้านมากนะครับ อ่าแล้วเก่าถึงยุคนะครับซื้อจากต้นตออ่าต้นต้นตอที่ว่าเก็บสะสมที่ว่าที่จากวัดในอดีตนะครับอ่าจากคนที่สะสมนะครับ เขาเขาเขาก็คือสะสมกันมาเป็นพระแท้ๆนะครับก็ซื้อต่อๆกันมานะครับ อ่าแล้วก็มีเป็นที่ยอมรับในในสังคมนะครับ ว่าบุคคลท่านนี้คือเซียนเซียนคนอื่นเซียนคนหนึ่งนะครับ อ่าที่มีพระเครื่องแท้เยอะแยะมากมายนะครับ อ่าแล้วทำไมคลิปที่ โชว์ซื้อพระเครื่องนะครับทำไมไม่ไปซื้อจากบุคคลเหล่านี้ครับ อ่าคุณคิดไหม อ่าคุณคิดไหมทำไมถึงไม่ซื้อจากบุคคลคนนี้บุคคลท่านนี้ครับ อ่าพระเครื่องเยอะแยะมากมายนะครับเป็นพระแท้ด้วยนะครับ แต่ แต่กลับไปซื้อกับชาวบ้านนะครับเอาไปหาซื้อกับชาวบ้านครับไปต่างจังหวัดไปทัวร์ไป เอฟ ซี นะครับไปดู อ่าเอาไปเที่ยวออกไปหา เอฟ ซี นะครับไปซื้อโชว์นะครับถ่ายทอด ให้ดูลงคลิปให้ดูว่ามาซื้อโชว์เพื่ออะไรครับ คุณได้พระแล้วคุณอยากได้คลิป อ่าให้คุณคิดนะครับ อ่าเพื่อนๆคิดนะครับเขาอยากได้พระหรือเขาอยากได้คลิป อยากได้ยอดวิวอยากดัง หรือว่าอะไรครับ ในเมื่อตัวอย่างผมมีให้ดูนะครับให้คุณคิดดูนะครับ อ่าท่านนี้นะครับอ่าท่านสะสมพระนะครับเห็นไหม ในอดีตนะครับท่านซื้อพระท่านก็ไม่เคยโชว์ใครดูนะครับว่าท่านซื้อจากใครราคาเท่าไหร่นะครับนี่คือตัวอย่างของนักสะสมพระเครื่องนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าแล้วท่านแล้วท่านก็อายุมากแล้วนะครับตอนนี้ก็ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีนะครับอ่าลูกหลานของท่านนะครับก็ไม่ได้ชอบแนวทางนี้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับท่านก็ เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับอ่าโชว์แล้วก็บุคคลที่ต้องการศึกษานะครับแล้วท่านก็ปล่อยด้วยนะครับท่านก็ประกาศโจ้งๆนะครับ อ่าท่านปล่อยขายด้วยนะครับ แต่ทำไมไม่แต่ทำไม คนที่ซื้อพระโชว์นะครับทำไมถึงไม่ซื้อจากบุคคลเหล่านี้ เพราะอะไร อ่าเพราะอะไรให้คุณคิด เขาต้องการพระหรือเขาต้องการโชว์ว่าซื้อโชว์ซื้อพระให้คุณดู อ่าโชว์โชว์ให้คุณดูเพื่ออะไร อ่าเพื่ออะไรนะครับโชว์ให้คุณดูเพื่ออะไรคุณลองคิด อ่าถ้าเกิดคุณไปซื้อพระโชว์นะครับคนคนคนที่ดูว่าอ่าเขาซื้อพระโชว์แล้วอ๋อคนนี้อ่าเซียนจริงนะครับเซียนแท้นะครับซื้อจริง อ่าพระพระแท้เขาซื้อจริงทำให้คุณคิดว่าถ้าเขาไม่ซื้อพระองค์ไหนก็คือพระองค์นั้นเก๊นะครับ คือคนอ่าบางบางท่านนะครับคิดแบบนี้นะครับอาเซียนคนนี้ซื้อจริง ซื้อจริงให้ค่าเวลาให้ค่าเสียเวลาด้วย อ่าซื้อจริง อ่าถ้าแท้ถ้าแท้เขาซื้อจริงอ่าแสดงว่าถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ซื้อนี่แสดงว่าเก๊นะครับทำให้ให้หลายหลายคนนะครับคิดแบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับผมจะบอกคุณว่านะครับ การแสดงการซื้อโชว์นี่เป็นการเป็นการแสดงทั้งสิ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ว่าอยากได้พระจริงๆนะครับ อาคลิปพวกนี้นะครับเป็นคลิปขยะทั้งนั้นเลยครับ คนที่อยากจะดูพระแท้เป็นอย่างไรไม่ได้ไม่คุณจะไม่ได้สาระจากคลิปแบบพวกนี้เลยนะครับพวกนี้มันจะเป็นการสร้างปลุกกระแสนะครับเป็นการ สร้างชื่อชื่อเสียงให้กับตัวเองนะครับในการซื้อขายพระเครื่องนะครับเพื่อให้บุคคลที่ ซื้อพระเขานะครับยังคงคิดว่าเขานี่คือเซียนตัวจริงนะครับ แต่เป็นกะแต่ก็แค่พ่อค้าคนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ซื้อพระขายนะครับไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ เขาก็ไม่ได้บรรยายว่าพระของเขาแท้แบบไหนนะครับนอกจากการชี้ตำหนิจุดอย่างเดียวนะครับที่ผ่านมานะครับการซื้อจริงไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นเซียนจริงนะครับ ถูกไหมผมยกตัวอย่างให้ให้ให้คุณดูนะครับอย่างท่านนี้นะครับ ท่านเป็นนักสะสมนะครับและท่านก็เก็บจริงนะครับชอบพระเครื่องมากนะครับและท่าน มีฐานะนะครับมีฐานะและทั้งซื้อจริงซื้อซื้อแรงนะครับแล้วก็ซื้อในราคาที่แพงมากนะครับในวงการนี้ก็รู้จักดีนะครับพระเครื่องแท้ๆอยู่ที่ท่านหมดนะครับแต่ บุคคลที่ปลุกกระแสนะครับมาสร้างสร้างพระซื้อพระโชว์นะครับซื้อพระโชว์นะครับไม่คุณทำไมไม่ซื้อพระจากท่านนี้ครับ อ่าคุณคิดไหม เหตุผลง่ายๆครับเพราะว่าถ้าเพราะว่าเพราะเขาไม่ได้อยากได้พระจริงนะครับไม่ได้อยากได้พระแท้นะครับไม่ได้อยากได้จริงๆนะครับในเมื่อในเมื่อแหล่งที่มาที่ไปพระแท้อยู่ที่ใครบ้างใครบ้างนะครับเขาก็รู้ดีนะครับแต่เขาไม่ก็ไม่ซื้อนะครับแต่เขามาซื้อกับชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็โอกาสที่จะเจอมันมีน้อยอยู่แล้วนะครับแต่ก็สร้างปลุกกระแสนะครับไปเที่ยว ตรงนู้นมั่งจังหวัดนี้มั่งนะครับมาที่นี่บ้างนะครับจ่ายเท่านั้นมั่งนะครับครึ่งล้านมั่งนะครับพวกนี้คือสร้างกระแสทั้งนั้นเลยครับสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองนะครับก็มาจากซื้อ ซื้อโชว์นะครับชื่อเสียงมาจากการซื้อโชว์นะครับ อ่า คุณรู้ไหมอ่าซื้ออ่าชื่อเสียงนะครับมาจากการซื้อโชว์มาตั้งแต่ต้นนะครับไม่ใช่มาจากการส่องพระดูพระนะครับไม่ใช่มาจากการที่มาบอกกับสังคมว่าพระแท้ดูอย่างไรไม่ใช่เลยนะครับการดูว่าพระแท้ดูอย่างไรของเขาแค่ตำหนิอย่างเดียวคืออยู่ซึ่งอยู่ในกลุ่มนะครับซึ่งผมก็ยกตัวอย่างให้คุณดูแล้วนะครับว่าพระแท้อยู่ที่ใครนะครับอย่างพระอย่างท่านนี้นะครับ พระแท้มีอยู่มากมายนะครับแต่ก็ไม่ไปซื้อเห็นไหมครับ กลุ่มพวกเขานะครับที่อยู่ตามศูนย์พระเครื่องนะครับที่โชว์นะครับ ที่เขาบอกว่าแท้แท้นะครับคุณก็ไม่ซื้อกันเองนะครับไม่ซื้อนะครับแต่อยากจะไปซื้อกับชาวบ้านนะครับที่ว่าที่ว่าไม่มีนะครับคุณก็ไปแสดง power นะครับถ้าแท้แล้วซื้อขอให้แท้เธอซื้อคุณคุณพูดเหนือพูดเยอะนะครับอยากได้พระมากมายนะครับแต่คุณรู้อยู่แล้วครับพระชาวบ้านชาวบ้าน ชาวบ้านเขาไม่ได้เล่นพระนะครับเขาก็คงไม่มีพระแบบนี้อยู่แล้วครับแต่คนที่มีพระแบบนี้นะครับคุณก็รู้อยู่ที่ใครบ้างนะครับคุณก็ไม่ไปซื้อนะครับ อ่าไม่ไปซื้อ ยังยังยังคงโชว์ซื้อกับคนคนอย่างชาวบ้านที่ว่าเขาไม่ได้เก็บพระนะครับ อ่าเพื่อ เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองหลักการคิดง่ายๆครับ แล้วพระเครื่องนะครับ แท้ๆมีอยู่เยอะเยอะแยะมากมายนะครับในประเทศไทยนะครับ ในประเทศไทยแล้วบุคคลที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่เป็นนักสะสมนะครับก็มีหลายคนนะครับแต่ที่ผมยกตัวอย่างท่านนี้เพราะว่าท่านที่ท่านออก ออกรายการนะครับหลายช่องนะครับแล้วก็คนรู้จักเป็นส่วนใหญ่นะครับคือผมจะบอกว่ามีหลายที่หลายคนนี่คือผมก็ไม่มีภาพมาให้ดูนะครับนอกจากท่านนี้ท่านเดียวนะครับซึ่งจะทำให้ท่านทำให้ คนที่คิดว่าเขาซื้อโชว์นี่อยากได้พระจริงหรือไม่นี่คือ ได้กระจ่างนะครับว่าเขาซื้อโชว์นี่เพราะอะไรครับ อ่าเห็นไหม ซื้อโชว์ก็เพราะชื่อเสียงนะครับ การเป็นเซียนนะครับอยากเป็นเซียนก็ต้องซื้อโชว์ครับ นี่นี่แค่นี้เองครับไม่ไม่มีอะไรเลยครับ อยากเป็นเซียนต้องซื้อโชว์ครับ แค่นี้เองครับอ่าใน คุณดูคลิปผมนะครับคุณมีเงินหน่อยนะครับหรือพรรคพวกกันนะครับ คุณลงคลิปก็ได้ครับซื้อนั่นราคานั่นสิบล้านยี่สิบล้านห้าสิบล้านไม่มีใครรู้หรอกว่าคุณจ่ายจริงไม่จริงนะครับ จริงไหมแต่ว่าคลิปโพสต์หน้าคลิปเลยนะครับ อ่ากี่ล้านกี่ล้านนะครับแค่นี้คนก็ตาโตเข้าไปดูคลิปคุณแล้วครับ อ่าคุณก็จะมีชื่อแล้วครับแค่นี้เอง เพราะมาจากการซื้อโชว์ครับ ชื่อเสียงทั้งหมดมาจากการซื้อโชว์ตั้งแต่ต้นครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อ่าคลิปทุกคลิปนะครับ ที่นำเสนอส่วนใหญ่ก็เป็นแนวบันเทิงนะครับสาระเรื่องการให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องนั้นๆนะครับองค์นั้นๆนะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับเนื้อหาเก่าถึงยุคดูอย่างไรนะครับไม่มีนะครับสาระตรงนั้นไม่มีนะครับมีแต่ เนี่ยจะให้อธิบายว่าพระแท้ยังไงก็อธิบายพิมพ์ทรงอย่างเดียวครับ ผมก็บอกแล้วพิมพ์ทรงมันกดได้นะครับกดพิมพ์ได้นะครับก็อาศัย อาศัยเงินนะครับกบเกลื่อนนะครับเอาเงินมาเอาเงินก้อนมาตั้งโชว์นะครับนี่ของแท้ต้องต้องซื้อขายกันแบบนี้นะครับกบเกลื่อนครับ อ่า ถ้าคุณอยากได้พระจริงทำไมคุณไม่ไปซื้อกับบุคคลเหล่านี้ครับหรือว่าท่านนี้นะครับท่านก็บอกแล้วว่าเขาเขาขายนะครับเพราะอายุท่านก็เจ็ดสิบแปดสิบนะครับลูกหลานก็ไม่มีใครชอบทางด้านนี้นะครับท่านถึงเปิดมาเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับและปัจจุบันก็รู้สึกว่าท่านจะปิดตัวลงแล้วด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดติดต่อซื้อขายเขาก็ขายนะครับทำไมคุณไม่ไปซื้อครับบุคคลแบบนี้มีเยอะแยะเยอะแยะนะครับ เห็นไหม แค่นี้ก็ก็รู้แล้วนะครับว่าเขาซื้อจริงหรือไม่จริงนะครับ เป็นการซื้อโชว์แบบโชว์เอาชื่อเสียงนะครับเข้าใจไหม คือกระจ่างไหมครับสำหรับคนที่คิดว่าเขาซื้อโชว์เนี่ยเขาซื้อจริงคนจริงเซียนจริงต้องซื้อ นี่คือมีมีตัวอย่างให้เห็นนะครับว่านักสะสมท่านนี้นะครับท่านเก็บมาเยอะพระเยอะแยะมากมายนะครับเห็นไหม ท่านก็ไม่เคยช่วงที่เก็บท่านก็ไม่เคยซื้อ ซื้อขายแล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายคลิปโชว์เลยนะครับ นี่คือนักสะสมตัวจริงนะครับ ส่วนคนที่ซื้อโชว์นั่นคือพ่อค้านะครับแล้วผันตัวผันผันตัวอยากเป็นเซียนนะครับอยากเป็นนักสะสมนะครับ ก็แล้วก็สร้างปลุกกระแสทำให้คุณเขวนะครับเล่นพิมพ์ทรงตำหนิพิมพ์นะครับ อ่าถ้าถ้าถ้าแท้แล้วซื้อนะครับพูดเหมือนอยากได้พระจริงๆนะครับในเมื่อพระจริงๆพระแท้จริงๆมีเยอะแยะแต่ไม่ซื้อนะครับมาซื้อกับชาวบ้านที่ไม่มีนะครับ อ่าสร้าง power สร้าง ความอยากได้นะครับให้แท้ให้แท้จริงเธออยากจะได้อยากจะซื้อจริงๆสร้างประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อยากได้พระจริงๆนะครับ เป็นอยากอยากได้แค่คลิปลงนะครับเอายอดวิวนะครับเอาชื่อเสียงของตัวเองนะครับแค่นี้คุณกระจ่างไหมครับ คือคนเริ่มฉลาดขึ้นคนเริ่มหันมาดูเนื้ออ่าเริ่มเข้าใจเรื่องเรื่องพระเครื่องขึ้นว่าถ้าพระนี่ทำมาจากอะไรให้ศึกษาจากเนื้อนั้นนะครับถ้าทำมาจากเนื้อรักก็ให้ศึกษาจากเรื่องรักนะครับเทียบเนื้อรักกับรุ่นอื่นดูว่าถ้าถ้าถ้าแท้มันสมควรจะมีลักษณะอย่างไรเทียบดูกับพระยุคเดียวกันนะครับอ่าส่วนตำหนิตำหนิจุดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อุปโลกขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ อุปโลกตำหนิจุดให้มันตรงกับพระที่ตัวเองมีนะครับซึ่งมันง่ายมากนะครับเอาพระเก๊มาชี้ตำหนิจุดได้ทุกองค์แหละ จริงไหมเพราะว่าเขาได้สร้างภาพ ไว้อย่างเลิศเลอไว้ดีนะครับชื่อเสียงเขาทำไว้นะครับก็เพื่อสิ่งนี้นะครับเพื่อที่จะเอาพระเก๊ขึ้นมาชี้ตำหนิจุด เรียกเพราะเขาสร้างความน่าเชื่อถือไว้เขาถึงขายได้นะครับ คือพระที่ซื้อไปจากกลุ่มพวกนี้วิธีการดู มันมันผิดมันแตกต่างจากจาก จากการสะสมของเก่าอยู่แล้วนะครับ คุณรู้สึกแปลกๆไหมล่ะทะแม่งทะแม่งไหมล่ะ พระเก่าอายุเป็นร้อยปีเกือบร้อยปีอะไรเนี่ยมานั่งชี้ตำหนิจุด อ่าพระกูก็ชี้ตำหนิจุด พระทุกองค์ทุกทุกอย่างมาชี้ตำหนิจุดหมดเลย ซึ่งมันขัดต่อความเป็นจริงในการในการดูของเก่านะครับคือของเก่านี่มันต้องดูหาอายุใช่ไหม อ่าพระเครื่องมันก็อยู่ในประเภทสะสมของเก่าไง มันก็ต้องหาอายุหาอายุพระให้ได้เหมือนกัน อ่า พวกนี้ก็คือ เอ่อสร้างความน่าเชื่อถือนะครับแสดงซื้อโชว์อวดรวย อ่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่โฆษณาไว้นะครับซื้อพระและมีใบรับรองมาตรฐานสากล อ่าถ้าซื้อจากกลุ่ม จากมาตรฐานซื้อพระมาตรฐานสากลออกมาขายที่ไหนก็เมื่อไหร่ก็ขายได้ เพิ่มมูลค่า เป็นไงล่ะ พระเก๊กลายเป็นพระเก๊เขาเรียกว่าเก๊มาตรฐานสากล เขาเรียกว่าพระเก๊มาตรฐานสากลมีใบเซอร์รับรองไปขายที่ไหนก็ไม่ได้ไปขายคืนก็ยากแถมกดราคาอีกลดมูลค่าพระอีก มันตรงกันข้ามกันหมดเลย เห็นไหมมันตรงข้ามกันหมดเลย คือพระมีการคืนกันอย่างต่อเนื่องนะครับไอ้ที่ไม่เป็นข่าวก็เคลียร์กันลงตัวนะครับคือยอมคือยอมซื้อคืนไง แต่พอรายที่มันเคลียร์กันไม่ลงตัวเนี่ยมันก็เป็นข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับ คนซื้อพระเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ารู้สึกเหมือนกับโดนหลอกให้ซื้อพระเก๊เพราะเขาเพราะเขาเชื่อใจไง อพอคืนก็คืนยาก แถมกดราคาอีก ซึ่งมันมันไม่เป็นธรรมนะครับมันเหมือนมันเหมือนเขาโดนโกงนะครับหลายคนก็ผิดหวังนะครับ คือหลงไหลในในในภาพที่กลุ่มพวกนี้สร้างไว้ อพอโดนเข้ากับตัว พอโดนเข้ากับตัวพอรู้ตัวรู้ความจริงนะครับก็ก็เสื่อมศรัทธานะครับ บางคนก็เลิกเล่นพระไปเลยก็มี แม้กระทั่ง ต่างต่างประเทศนะครับอย่างฮ่องกงนะครับก็มีคนทำคลิปเนื้อหาเหมือนผมนี่แหละ คล้ายผมนี่แหละ คือคือเกี่ยวกับการซื้อการซื้อพระจากกลุ่มพวกนี้ ให้ระวังของเก๊ เขาจะเอาของเก๊ออกมาใบออกมาออกใบรับรองหลอกขายพระเก๊เขาก็เป็นห่วงคนของเขานะครับก็เหมือนกับผมที่กลัวเพื่อนๆจะโดนหลอกและนำมาพูดให้ฟังกันนะครับคือเหมือนกันฮ่องกงเขาทำเหมือนกันนะครับมีคนมีคนดูออก มีคนเข้าใจมีคนดูเป็นว่าต้องดูเนื้อหาของพระเขาก็มาทำเหมือนผมนี่แหละ อ่า เอ่อกลุ่ม พระจากกลุ่มพวกเนี้ย ส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นมันจะเขาจะชี้ตำหนิจุดใช่ไหมซึ่งโอกาสซึ่งมันจะเป็นพระแท้เนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากเพราะการดูมันคนละอย่างอันนี้คือคือเบื้องต้นที่มันผิดตั้งแต่ต้นแล้วมันผิดตั้งแต่กรรมวิธีในการดูแล้ววิธีดูแล้วเนี่ยมันผิดโอกาสที่จะแท้มันยาก อ่าเพราะฉะนั้นคนที่มีคนที่มีซื้อพระด้วยใบรับรองด้วยความน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยให้คุณตรวจสอบนะครับว่าพระที่เอามาจากกลุ่มพวกเนี้ยเนื้อหาเนื้อของพระเนี่ย มันเก่ามันมีอายุไหมมันมันสมกับ ยุคอยู่ในยุคทันทันเกจิอาจารย์ท่านนั้นสร้างไหมให้ตรวจสอบดูนะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ อ่า อ่า ขอให้จำไว้นะครับว่าพระเครื่องเนี่ย มันต้องดูเนื้อเป็นหลักสำคัญนะครับเป็นหลักสำคัญเลยนะครับ ใน ในประเทศไทยเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย มีพระแท้อยู่มากมายนะครับ คุณสังเกตไหมว่า พระที่มีราคาแพงพระที่มีราคาแพงนะครับ และเล่นและและและเราเล่นหากันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพระที่อยู่แถวกรุงเทพและปริมณฑลและก็บริเวณใกล้เคียง คุณสังเกตไหม เพราะอะไร เพราะมันได้ปลุกปั่นกระแสมาอย่างยาวนาน ทั้งทั้งที่ทุกจังหวัดนะครับของทุกจังหวัดเนี่ยมีเกจิมีชื่อเสียงมีมีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากมายเลย แต่พระเครื่องต่างจังหวัดอะไรพวกนี้จะไม่ดังเท่าจะมีราคาไม่ไม่ไม่เท่าไม่เท่ากับพระที่อยู่แถวกรุงเทพปริมณฑลและบริเวณใกล้เคียงเพราะไอ้กลุ่มพวกนี้มันได้ปั่นปลุกกระแสให้คนเล่นตามในสิ่งที่เขามีไง ในสิ่งที่เขาผลิตได้ก็คือตำหนิจุด คุณสังเกตไหมล่ะพระเครื่องในประเทศไทยพระแท้ๆนะครับของดี เป็นพระเครื่องดีๆเนี่ยในประเทศไทยมีเยอะแยะทุกจังหวัดมีหมด แต่ แต่พระที่โด่งดังและมีราคามีราคาแพงส่วนใหญ่จะเป็นพระที่กรุงเทพแถวปริมณฑลและบริเวณใกล้เคียง เพราะไอ้กลุ่มพวกนี้มันจะอยู่แถวบริเวณนี้มันก็ได้ปั่นปั่นราคาพระปลุกกระแสคนเก็บ พระที่ตัวเองมีไง อ่าเข้าใจไหม คือกฎหมายนะครับไม่สามารถใช้ได้กับกลุ่มขายพระเก๊นะครับ คุณต้องคุณต้องระวังให้ดีนะครับคุณฟังไว้นะครับกฎหมายไม่สามารถใช้ได้กับกลุ่มขายพระเก๊แต่จะกล่าวโทษ ข้อหาจับได้ก็คือเรื่องฉ้อโกงเท่านั้น อ่าแล้วโทษเรื่องฉ้อโกงนี่มันก็ไม่ได้หนักนะครับมันสามารถเคลียร์กันได้นะครับ อ่าถ้าคืนตังถ้าคืนตังก็ก็จบไงก็ไม่ฉ้อโกงแล้วถ้าไม่คืนตังก็คือฉ้อโกง ใช่ไหม อ่า แต่ไม่สามารถจับข้อหาขายพระเก๊ได้คุณนึกภาพให้ออกนะครับ พระเก๊ อ่าพระเก๊เก่านะครับที่มีอายุเป็นร้อยปีเนี่ยมันไม่มีลิขสิทธิ์ อ่าไม่มันไม่มีมันไม่เหมือนกับ อ่าอย่างอื่นของอย่างอื่นเนี่ยที่มันมีกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค อย่างสินค้าในตลาดเนี่ยจะมีหน่วยงาน มาตรวจสอบนะครับว่ามาจากไหนผลิตถูกต้องไหมกินเข้าไปแล้วเป็นอันตรายไหมมีอย.เข้ามาตรวจสอบ อ่าบางอย่างบางอย่างก็ควบคุมราคาขายด้วยนะครับว่าแพงไปไหม อ่าแต่ พระเครื่อง ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูแลตัวเองนะครับศึกษาพระที่คุณสนใจ เนื้อพระนั้นทำมาจากอะไรศึกษาให้ดีให้ลึกซึ้งนะครับจะได้ไม่โดนหลอก อ่านี่คือเรื่องสำคัญเลย อ่าส่วนไอ้เรื่องหลอกขายพระเก๊เนี่ย อ่าอย่างในกลุ่มพวกเนี้ย อ่ามันต้องมีคนรู้เห็นนะครับมีคนรู้เห็นเป็นใจอยู่แล้ว คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม เอ่อถ้าหัวไม่ส่ายหางมันก็ไม่กระดิกหรอก อ่า คือมันไม่มีใครห้ามใครหรอกมันรู้เห็นกันอยู่แล้วพอจับได้มันก็บอกว่า ทุกที่มีทั้งคนดีและไม่ดีมันก็คือพูดตัดเอาตัวรอดไปนะครับเวลาพอจับได้มันก็พูดอย่างนี้มันก็เอารอดตัวไป อ่าแล้วยังมีเรื่องของการฟอกเงินอีก โดยใช้โดยใช้พระเครื่องเป็นสื่อกลางในการเก็บนะครับเก็บเงินที่มันมาอย่างไม่ถูกต้องผิดกฎหมายเนี่ยทำให้มันถูกต้องโดยใช้พระเครื่องอีกเป็นเป็นแหล่งฟอกฟอกเงินเนี่ย ขนาดใหญ่เลยกลุ่มใหญ่เลยที่ฟอกเงินสิ่งที่ผิดกฎหมายให้มันถูกกฎหมาย พระเครื่องเนี่ย อ่า คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือคุณต้องเข้าใจนะครับ เรื่องราวทั้งหมดความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้ ส่วนคุณเล่นพระเพราะพุทธคุณก็อย่าหลงไหลในพวกกลุ่มพวกนี้ที่มันสร้างปลุกกระแสมันก็เป็น ตัวอย่างให้คุณได้เห็นว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นเรื่องจริง แม้กระทั่งต่างประเทศฮ่องกง เขาก็ตื่นตัวนะครับเพราะว่าเขาก็ห่วงห่วงคนของเขาเพราะโดนกลุ่มพวกนี้หลอกมาเหมือนกัน อ่าเพราะฉะนั้นคุณต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ยึดหลัก การดูเนื้อพระเนี่ยต้องหาอายุพระให้ได้เป็นสิ่งสำคัญนะครับอ่า สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ